ทำไมการสูบบุหรี่ถึงทำให้คุณเสี่ยงต่อโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ซี โอ พี ดี การสูบบุหรี่เป็นตัวการหลักที่ทำลายสุขภาพปอด เพราะสารพิษจากควันบุหรี่จะไปทำลายเนื้อเยื่อปอดและหลอดลม ส่งผลให้ปอดอักเสบเรื้อรัง และการทำงานของปอดลดลง อาการที่ตามมาเช่น หายใจลำบาก ไอเรื้อรัง มีเสมหะสะสม และเหนื่อยง่ายเป็นประจำ ล้วนเป็นสัญญาณเตือนของโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ซี โอ พี ดี ยิ่งไปกว่านั้น การสูบบุหรี่ยังทำให้ปอดสูญเสียความสามารถในการฟอกสารพิษในร่างกาย สารพิษเหล่านี้สะสมและทำให้คุณภาพชีวิตของคุณลดลงอย่างมาก โดยเฉพาะในยุคที่เราต้องเผชิญกับมลพิษอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า และควันต่างๆในชีวิตประจำวัน แต่อย่าเพิ่งกังวลจนเกินไปค่ะ เพราะวันนี้คุณสามารถเริ่มดูแลปอดและหลอดลมได้ง่ายๆ ด้วย broccolize ตัวนี้ค่ะ broccolize ตัวนี้คือตัวช่วยที่ออกแบบมาเพื่อดูแลระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะ broccolize มีสารสกัดจากธรรมชาติที่ผ่านการวิจัยรองรับ เช่น บรอกโคลีช่วยล้างสารพิษในปอดและลดการอักเสบ อะเซโรลาเชอรี่ เสริมภูมิคุ้มกัน ลดโอกาสติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ เฮสเพอริดิน บำรุงหลอดเลือดในปอด ช่วยให้หายใจโล่งขึ้น มะขามป้อม บรรเทาอาการไอ ลดเสมหะ และช่วยให้หายใจสะดวกขึ้น และยังมีวิตามิน E D และ บี หก ช่วยฟื้นฟูเซลล์ในปอด และเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง โดยเทคโนโลยี DRcaps broccolize ช่วยให้สารสกัดดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ตรงจุด เห็นผลจริง เหมาะสำหรับทุกคนที่อยากดูแลปอดและหลอดลมในชีวิตประจำวันค่ะ เพราะปอดของเรามีแค่คู่เดียว อย่ารอให้เสียหายจนสายเกินไปนะคะ เริ่มดูแลสุขภาพปอดตั้งแต่วันนี้ด้วย broccolize ค่ะ สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่ at broccolize สุขภาพดีเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอทไซน์ บล็อคโคไลท์
ควรกินอาหารหลากหลายครบ ห้า หมู่ ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค